สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักการปลูกไม้ประดับนะฮะแล้วก็ถือว่า เป็นไม้ที่สวยนะฮะหลายๆชนิดนะวันนี้พาเพื่อนๆมาชม เสน่ห์จันทร์ขาว นะฮะที่เพื่อนๆได้เคยเจอปัญหา เกี่ยวกับเพลี้ย แมลงมด กัดกินตามโคนซอกใบ นะฮะก็ทำให้ต้น ไม่สมบูรณ์ แล้วก็มีใบที่เหลือง นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆฮะตามโคนซอกใบ จะมีมด มีเพลี้ย มา อาศัยอยู่แล้วก็กินน้ำเลี้ยง นะครับ ก็ทำให้ใบ ใบของเสน่ห์จันทร์ขาวหรือไม้หลายๆชนิดนะฮะ ไม่สมบูรณ์ แล้วก็ใบเหลืองแล้วก็อาจจะทำให้เน่าตายได้ นะครับอันนี้คือปัญหาเล็กๆน้อยๆฮะ แต่ก็สามารถทำให้ต้นไม้ตายได้ นะครับก็จะมาบอกเพื่อนๆวิธีการกำจัด นะฮะกำจัดเพลี้ยเหล่านี้ให้หมดไปจาก ต้นไม้ของเรา นะครับ ต้นนี้นะฮะผมนำมาแช่น้ำแล้ว แช่น้ำทั้งสามต้น ลักษณะโคนก็จะสะอาด หลังจากที่มีเพลี้ยกัดกิน นะครับเพลี้ยก็เกิดจากความชื้นของดิน ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ นะฮะแต่วันนี้เรามา ใช้ ธรรมชาตินะฮะดูแลต้นไม้ นะครับก็จะได้ไม่อันตรายกับต้นไม้เรา นะครับ ต้นนี้นะฮะ ใบที่เหลืองก็มี ใบที่สวยก็มีนะฮะ ส่วนใบที่เหลืองเนี่ยก็จะทำให้เหลืองก่อนวัยนะฮะ จะทำให้ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับใบไม่สมบูรณ์ก็เกิดจากเพลี้ย ที่กัดกินน้ำเลี้ยง แล้วก็แดด แสงแดดก็ต้องอยู่ในร่มลำไรถ้าโดนแดดจัดมากนะฮะ เสน่ห์จันทร์ขาวใบก็จะ เหลืองๆนะครับลักษณะใบที่สมบูรณ์ก็จะสีเขียว แล้วก็กระดูกใบสีขาว ก้านใบสีขาวชัดเจนนะฮะ ตามซอกๆใบนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆก็ต้องรีบจัดการนะฮะเพราะไม่งั้น ทั้งเพลี้ยทั้งมดเหล่านี้นะฮะ จะกัด กินน้ำเลี้ยง อยู่ในซอกใบแล้วก็ทำให้โคนใบเน่าได้ นะฮะโคนใบเน่าก็ทำให้ใบเหลือง นะครับ ดิน ก็ลักษณะการปลูกไม้ประดับทั่วๆไปนะฮะดินใช้ได้ได้ได้ทุกชนิด ของเสน่ห์จันทร์ขาว นะครับก่อนที่เพื่อนๆจะนำมาแช่นะครับเพื่อนๆก็สามารถ นำหินมาทับดินก่อน นะไม่ให้ดินไม่ให้มะพร้าวสับ ลอยขึ้นมาบนน้ำ นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ทับ วัสดุที่นำมาปลูกนะฮะก็จะลอย ครับ ก็แบบต้น บอนสี นะอันนี้ที่ผม ก็ใช้แบบ กำจัด วัชพืชศัตรูพืชแบบนี้นะฮะ ก็คือแมลงมด ก็จะนำมาแช่น้ำ หรือเพี้ยที่เกาะอยู่ตามโคนใบ จะทำให้ใบเหลืองได้ง่าย ใบเหี่ยวเร็ว นะครับต้นไม่สมบูรณ์หน่อก็ไม่ค่อยออก นะฮะไม้หลายๆชนิดนะฮะก็จะเหมือนกันถ้ามีเพี้ย มากิน อยู่ที่ตามโคนโคนลำต้น นะฮะเพื่อนๆก็สามารถแช่ไปได้เลยฮะ นี่เสน่ห์จันทร์ขาวนะฮะ เมื่อเพื่อนๆแช่นะฮะก็จะมี วัสดุปลูกลอยขึ้นมาบ้างเพื่อนๆก็ หาตะแกรงเล็กๆมาตักออก นะครับ แล้วก็นำมาใส่ได้เหมือนเดิมนะส่วนที่ลอยๆออก แช่ไว้ประมาณสัก สามหรือสี่ชั่วโมงก็ได้ จนกว่าจะหมด นะฮะเดี๋ยวปลาปลาที่เราเลี้ยงไว้ปลาหางนกยูงหรือปลาอะไรก็ได้ครับเพื่อนๆหาบ่อสักบ่อ หรือถังน้ำใหญ่ๆหน่อย เลี้ยงปลาไว้เพื่อกำจัดเพี้ย โดยเฉพาะ นะและน้ำเราก็สามารถนำมาลดน้ำต้นไม้ได้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆตั้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ย ปลาก็จะเริ่มมาแล้ว มากินมา ตามซอกใบแล้วก็ มดที่อยู่ในดิน ก็จะลอยขึ้นมานะก็จะเป็นอาหารของปลา นะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติ นะครับ ถ้าเรา นำยาอะไรไปพ่น นะฮะลำต้นก็อาจจะได้รับความเสียหายได้นะเพราะว่าเสน่ห์จันทร์ขาวนี่ ถือว่าต้องดูแลเป็นพิเศษ นะถ้ามีอะไรมาพ่น มาใส่ ก็อาจจะทำให้ ป้องข้อเน่าได้ นะแล้วก็หน่อก็ไม่ค่อยออก นะครับอันนี้คือ วิธีการ ง่ายๆนะเพื่อนๆลองนำมาทำดู นำมาแช่น้ำ เพื่อให้ ปลากินเพี้ย นะครับแล้วก็ ประมาณเดือนละครั้ง อันนี้ผมก็จะทำประมาณเดือนละครั้งแต่ถ้าต้นไหนไม่มีเพี้ยก็ไม่ต้องไปทำ นะฮะเพี้ยก็เกิดจากความชื้น ความแฉะของดิน ถ้าดินแฉะๆมากนะส่วนใหญ่ก็จะมีเพี้ย ลายแดง นะ มากัดกินอยู่ตามโคนต้น นะครับเพื่อนๆก็ลองไปนำไปทำดูนะครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆวิธีการกำจัดเพี้ยแมลง ที่กัดกินโคนลำต้นของเสน่ห์จันทร์และก็ไม้หลายๆอีกชนิด นะครับนำมาแช่น้ำ นะครับแล้วก็จะได้ความสวยแบบ ยั่งยืน นะครับ